ฮัลโหล สวัสดีค่ะ lifestyle by somsa นะคะ lifestyle by somsa จะมาทำ lifestyle by somsa จะมาทำไอ้นี่นะคะ ทำเกี่ยวกับ DIY อะไรนะเนี่ย ที่ปิดจมูกที่เก่าที่จะทิ้งอะค่ะ เชื่อไหมคะ ทิ้งเป็นกองๆ ทีนี้เรามาสามารถ DIY ได้นะคะ มาค่ะ สังชาจะ DIY ให้ดูนะคะ จากอันเนี้ย สังชาจะเอามาทำเป็นใส่ที่ร้อยใส่เข็มหมุดของสังชานะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ สังชาจะ DIY เสียบใส่เข็มหมุดนะคะ เนี่ย ของเก่าเหลือทิ้งนะคะ สังชาจะไม่เอาออกนะคะ ตรงเนี้ย อ๋อ สังชาจะเอาออกข้างหนึ่งค่ะ ขอกรรไกรหน่อยค่ะ กรรไกรมีไหมคะ เนี่ยค่ะ DIY จากที่ปิดจมูกเก่านะคะ ที่เราจะทิ้งอะค่ะ สังชาจะ DIY ใส่เข็มหมุดให้ดูนะคะ เป็นงานไอ้นี่ เห็นไหมคะ สังชาจะตัดออกอันนึง เนี่ยค่ะ นี่ ฉีกออกนะคะ เปิดฝาออก เห็นไหมคะ แล้วก็เอาสำลียัดลงไปนี่นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ สังชาจะทำเป็นอะไรนะเขาเรียกอ่ะ อันนี้สังชาจะสอนในลักษณะเย็บมือใครไม่มีจักรนะคะ แต่ถ้าสังชาทำจริงๆ สังชาก็เย็บที่จักรก็ได้ค่ะ แต่สังชาจะสอนในลักษณะ DIY แม่บ้านอยู่บ้านเฉยๆอะค่ะ อันนี้นะคะ สามารถไป DIY ใส่พวก อะไรนะเขาเรียกอ่ะ น้ำยา ที่ว่าไอ้ก้อนไล่แมลงสาบอะค่ะ พวกน้ำหอมในห้องน้ำอะค่ะ เนี่ย เปิดตรงนี้แล้วก็เอาพวกก้อนแมลงสาบอะไรใส่ได้นะคะ อันนี้สังซ่ามา DIY ใส่อันนี้เฉย อันนี้คืออเนกประสงค์อีกนะคะ ก็จะบอกว่าใช้ใส่ลูกเหม็นในตู้ก็ได้นะคะ ดัดแปลงแล้วก็พวกก้อนน้ำหอมที่ ดับกลิ่นอยู่ห้องน้ำอะไรเงี้ยอยู่ในห้องอับอากาศอะไรเงี้ยนะคะ DIY อันนี้คือทำอันนี้ให้ดูก็คือที่เสียบอันนี้เฉยๆแต่สามารถเรานำไป ดีเทลเรื่องอื่นได้อะค่ะ ใส่ลูกเหม็นใส่ไอ้นี่น้ำหอมในห้องไอ้นี่ก็ได้ค่ะ แม่บ้านไม่มีจักรก็จะใช้มือให้ดูนะคะแต่ถ้าทำอย่างนี้ถ้าก็ เย็บใส่จักรแหละค่ะแต่จะมาสอนแม่บ้าน ที่ ไอเดีย ในลักษณะไอเดียนะคะ นี่นะคะใส่สำลีลงไปค่ะ นี่ท่านเตรียมมา อุ้ย ใส่เราจะเอาพองเอาอะไรขนาดไหนอะค่ะ เห็นไหมคะ จะเป็นลูกเหม็นจะเป็นก้อนหอมอะไรก็แล้วแต่นะคะใส่ในรถหรือในอันนี้ก็ได้ค่ะดัดแปลงอันนี้คือนำมาใช้ได้นะคะ เดี๋ยวสังชาติจะพาสอยนะคะ ที่จริงอ่ะไม่ต้องใหญ่กว่านี้ก็ได้ทำเล็กๆแล้วก็แหย่เข้าไปค่ะ แต่สังชาติทำคลิปให้ดู เฉยๆ พวกแม่บ้านที่ไม่มีจักรเหมือนสังชาเนาะ ก็จะสอยมือนะคะ สอยนะคะสอยเป็นแม่บ้านน่าจะสอยเป็นทุกคนนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหม สอยนะคะ อันนี้ไว้ถือหิ้วก็ได้นะคะ ไม่ต้องเอาออกหมด เนี่ยเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ มาเอาไอ้นี่จิ้มเลยนะคะ ทีเนี้ย เห็นไหมคะ เอาด้านไหนดีอ่ะ ด้านนี้หรือด้าน เอาด้าน อันนั้นหนาลงนะคะ เอาด้านบางขึ้น เนี่ยค่ะ เห็นไหมล่ะคะ DIY ใช้นะคะ เนี่ยค่ะ เสียบเลย เพลินเลย เห็นไหมคะ เนี่ย DIY นะคะ เอาไปใส่ลูกเหม็น ใส่ พวกก้อนที่ดับกลิ่นในห้องเราก็ได้นะคะ DIY ใช้ได้หมดนะคะ ที่ปิดจมูก จะของเก่าหรือของเก่าเราก็เป็นคนใช้อะค่ะ ใช้ครั้งเดียวทิ้งอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่อยากทิ้งเราก็ไปทำอย่างนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมช่างซ่าพาทำเนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายๆ เห็นไหมคะ DIY จากของเหลือใช้นะคะ เนี่ยเห็นไหมเอ่ยกระต้องกระแตงเนี่ย แต่ถ้าเอามาเลือกเอาหน้าบางนะคะ ช่วงนี้จะเป็นบาง ช่วงนี้จะหนา จะเป็นวางพื้นนะคะ เนี่ยค่ะ อย่าลืมนะคะ ใส่ลูกเหม็นก็ได้ ใส่ลูกน้ำหัวหอมอะไรอยู่ใน ชั้นวางดับกลิ่นทั่วไปก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมาใส่ เพื่อปักเข็มหมุดอย่างเดียวก็ได้นะคะ มันใช้ได้ อันนี้ออกไปอะค่ะ ขอบคุณนะคะ next to next clip ค่ะ